สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่เป้ด้วยนะคะวันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด
สวัสดีครับ
RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่เป้ค่ะ ซื้อรถกับฟอร์ดพระราม 5 เป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับดูแลดีครับ ครับ
แล้วก็มารับรถมอบรถแล้วรถคันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ดีถูกใจครับถูกใจมากครับ
แล้วก็ทำไมต้องเป็นฟอร์ดคะพี่เป้
ฟอร์ดเท่ทรงมันอเมริกันอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นครับ
แล้วก็การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับดีมากเลยของฟอร์ดพระรามห้าดูแลดีมากเลยครับ
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะอ่ะวันนี้ค่ะอาจิเป็นตัวแทนค่ะของทางฟอร์ดพระราม 5 ต้องขอขอบคุณคุณเป้ด้วยนะคะ
ครับผมครับ
ที่ให้ ทางเราได้ดูแลค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย แต่ถ้ามีอะไรปรึกษาตรงไหนสามารถโทรเข้ามาสอบถามทางเราได้เลย หรือว่าติดต่อกับที่ปรึกษาการขายที่คุณเป้ดูแลเขาดูแลคุณเป้อยู่
ครับ ได้ครับ
ได้นะคะ ต้องขอขอบคุณเป้อีกครั้งค่ะ
ขอบคุณครับผม